เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม DyingLight นะครับ เข้าสู่ part ที่ เก้า แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราต้องไปหาผู้คนที่อยู่ใน sector ของ Sector Zero นะครับ เห็นว่าทางด้านเบคเคนบอกให้เราแนะนำไปเจอคนที่ชื่อเซงนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ สำหรับคนที่เข้ามาชม DyingLight นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TheNumber nine Channel ของเราด้วยนะครับผม เราไปลุยกันเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ถืออะไรวะในมือ หลังเข้าปะ โอ้ย ตามมาเหรอ มา เราลุยกันต่อเลยดีกว่า อุ้ย เฮ้ย มีสัญญาณคนขอความช่วยเหลือเรา โอ้โห และนักวิ่งอยู่ข้างหลัง น่าจะเป็น อ๋อ นึกว่าเป็นพวกของไอไลท์ ที่แท้เป็นซอมบี้ มา เอาเฮ้ย เฮ้ย เอ้า อะไรของเขาวะ
Don't leave me here!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มัวแต่มองข้างบน มัวแต่มองข้างบน
Don't leave me here!
แป๊บหนึ่งสิ
Kill those things!
ฆ่าแล้ว
Don't leave me here!
ข้างบนอีกตัวเหรอ อ้าว เออ ช่วยแล้วนี่ไง <laughs> อะไรของ เอ็น พี ซี
Thank you.
เออ
I was so damn scared. When I heard the
รูทเลย เออ มีช็อกโกแลต อุ๊ย เดี๋ยวนะ แดงๆนี่ อ๋อ อุ๊ย ประตูได้ปะ อุ๊ย อย่าพึ่ง ขอปิดประตูก่อน เอ้า เฮ้ย มายังไงแล้ว <laughs> ตายยังไงเนี่ย อะไรครับเนี่ย อ่า ผมน่าจะได้ safe zone แล้วล่ะ แต่ตอนนี้ ขอหาก่อนว่า safe zone เปิดยังไง อ๋อ เปิดในบ้าน What? หาไปเถอะ อ่า เราได้ safe zone ใหม่แล้วนะ แล้วออกตรงนี้ไม่ได้ ต้องออกข้างบน
Crane,
ไป
one more thing, mate. Do you remember that girl from Sector Zero, Troy?
Yeah, she called to thank me after I got the antenna towers working.
You should contact her when you get there.
Good idea. Thanks, Brecken.
Right. You take care.
แน่นอน เราดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว มา เราน่าจะใกล้จุดหมายแล้วนะครับผมตอนนี้ขอรูทของแป๊บหนึ่ง สัญลักษณ์อะไรอะ สีแดง
Not if he's dead. Really dead. You kidding me?
อุ๊ย อ้าว อ้าว
Oh, I'm right here. Let's do this.
ปากันไม่โดน อะไรครับเนี่ย
Oh, you're making me mad. Damn it.
มา มา
You hear me?
มาดิ เอาหนีเหรอ
I am not gonna be your fucking dinner!
เอาไปช่วยมันเฉยเลย ตอนนี้ผมมาซนจนมืดเลยนะครับผม โอ้ย เต็มเลย เต็มเลย เดี๋ยววันนี้ผมขอยึดแคมป์นี้ก่อนนะ เพื่อจะได้มีที่นอน แล้วแคมป์นี้ยึดยังไงอะ ปึ๊บ เฮ้ย มันปีนตามแน่นอนเลย อยู่ไหน ลงไปตายซะ โอ้โห เต็มเลย เต็มเลย น่าจะอยู่ในบ้าน ในบ้านสองคน เฮ้ย โอ้โห แล้วมายืนแอค หลอกนี่หว่า อ่า ตอนนี้เราใส่ฟิลละ เราน่าจะได้บ้านตรงนี้มาเป็น safe zone แล้ว จริงๆด้วย เดี๋ยวคืนนี้ผมขอหลับตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปทำ quest ต่อนะครับผม โอ้โห หลับยังไงให้มืด มารุ่งเช้าแล้ว นี่เราต้องไปไงต่อ สวยแล้ว แต่เช้าเลย ตอนนี้เราถึงจุดหมายแล้วนะ น่าจะเป็นบ้านหลังนี้ ไปไกลๆจะทำ quest เอ้ย ถึงแล้วน่าจะบ้านเข้าทางนี้นี่เอง
What do you want?
I'm looking for the Saviors.
นี่ไงคนที่ซื่อเซ็ ง
Don't know what you're talking about.
I'm one of Brecken's men from the tower.
I don't care where you're from. Get your ass out of here or I'll stop being so fucking polite.
Listen, I know you're smuggling people out of the slums. There's a girl who came through, Jade.
I think you better get the hell out of here.
No, just listen. I cut Rais up, and now his whole goddamn gang is after me. I could use some cooperation here.
อื
You?
ม
You're the one who chopped Rais's hand off?
Yeah, and now I have to get to Sector Zero.
What's your name?
Crane.
Well, Crane, you're in for some heartbreak if you think going to Sector Zero will get you off Rais's shit list, but wait here.
อืม แล้วไงต่อ
I got a guy here who claims he's the one who took Rais's hand off.
อ๋อ รอ มันคุยก่อน
Crane. Yeah, that's what he said. Really? Are you sure? Huh. Okay. Right.
คุยต่อหน้าก็ได้นะ ได้ยินถึงข้างนอกเลย
Come here.
โอเค
Okay, we'll get you to the other side.
Right, when?
Right now.
What about payment?
What you did to Rais,
อ๋อ
that's more than enough payment for us. Go to the collapsed tunnel that led to Old Town.
อืม อืมอืม
Knock at the door that leads to the sewers. Someone will take good care of you.
Will do. Thanks.
Nah, man. Thank you.
ก็คือคนที่ชื่อเซงเนี่ยจะพาเราไปอุโมงค์เพื่อไปพบกับเจดนั่นแหละ เป็นทางทางที่ลงไปนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เขาแนะนำให้เราไปหาทางลับนะฮะ น่าจะมีคนรอรอพาเราออกไปนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าค่าอ่าทางด้านเคนบอกว่าค่าตอบแทนเนี่ยเท่าไหร่ บอกไม่ต้องเพราะว่าเป็นคนที่ไปตัดมือไอตัวไลท์ให้นะฮะ เท่านี้ก็เหมือนแบบการช่วยคนในชุมชนเราแล้วนะ โอ้อะไรจะขนาดนั้น ยังไงล่ะทีนี้ มาเราต้องปีนแบบระมัดระวังนะ ตรงนี้ อ๋อ โอเค ถึงยังเนี่ย อึ๊บ จะไปอย่างนี้ยังไงอะ โอเค เออ โอ้โห ทางมันลึกลับ ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน อุ้ย ตกไป ตกไปมีหวังตายแน่นอน อุ้ย ถึงแล้ว ไม่มีคน รถตำรวจมี ขอรูทแล้วกัน ยากมากด้วย เออ ได้แล้ว โอ้ มีด เดี๋ยวนะ เราต้องเข้าไปทางไหนต่อ เปิดไฟละ ทางนี้แหละ คุยกับใครเนี่ย รู้อีกแล้ว มา เปิด อุ้ย เมดคิดที่เราตามหา แล้วเงียบมาก เงียบแบบน่ากลัว โอ้โห สามสิบกว่าอันจะกลัวอะไร เออ มา เมดคิด ดองไว้ ห้าอันละ อุ้ย รถตำรวจ หน่อยปะ เออ ได้ละ โอ้ เคียวอันสั้นเชีย เออ ผมถึงแล้ว กว่าจะถึง อุ้ย ทำไมมันมืดจังเลยอะ เฮ้ยเออ
Crane?
ใช่ๆ
Yeah, that's me.
Good to meet you. I'm Hazan. I'm going to be helping you change your scenery.
ฮาซาน อืม
So did you take Jade through too?
Who?
She's from here. Dark hair, pretty, tough as nails.
Uh, maybe.
อื ม ชม ซะด้วย
Don't know. We don't always ask names.
เคนนี่ปากหวานนะ แอบชมเจดด้วย ทางไหนต่อเพื่อน นำเลย สหาย เอานายนำสิ What? ทางนี้เหรอ อุ้ยนี่ใครเนี่ย แล้วยังไงเนี่ย โอ้ยกว่าจะเดินมาได้นะเพื่อน โอ้ย <laughs> ยังไงครับ โอเค
Okay. From here on out, you're on your own. The route is marked. I'll stay in touch over radio. It's been a pleasure, my friend.
อืม
We need to do this one by one, and this man needs to go first.
But he just got here. We've been here for hours.
I don't make the rules. Wait here.
อ๋อ ยังไงไปได้เลยไหมปึ๊บ แล้วก็ซนด้วยอ่ะ คือให้ลงไปเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ยังไง ไม่มีหนูทดลองกันเหรอ โอ้โหอ่ะได้ เปิดไฟใต้น้ำโอ้ยอย่างลึกอ่ะ อ๋อหายใจได้ โอ้ แล้วไงต่อ โอ้โห ซอมบี้น้ำเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางไหนเนี่ย ถูกไหมเนี่ย เฮ้ย โอเค ยังไงอะเอ้า โอเค โอเคอยู่ ถึงยังไง โอเค แล้วไงต่อ ลูกเล่นเยอะนะเดี๋ยวนี้ โอ้โห ผิดทางตั้งแต่แรกแล้ว อือ ไปยังไงวะ ปึ๊บ เฮ้ย ถึงเว้ย โอเค ตรงนี้เหรอ นี่คุยกับใครอีกแล้วเนี่ย ลูกศรมันบอกทางนี้นะ ทำไมเสียงดนตรีแบบนี้ ปึ๊บ
We try to keep the route clear, but there may be some infected here and there. Shouldn't be a problem for you, though.
หืม มีเหรอ อ้าว มีกล่องด้วย ผู้ติดเชื้อไม่ใช่ปัญหา กล่องนี่แหละปัญหา ปัญหาที่ต้องเปิด ไอ้กริดแบบนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอ โอ้โห รึม รึม ทางนี้ ทางไหน ปึ๊บ อุ้ยด้วยลูกซองว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง ตรงนี้น่าจะเป็นพวกที่มาก่อนแล้ว ไม่รอดนะ ปึ๊บ โอ้โห ไม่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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไปก่อนไปก่อนไม่เอาไม่เอา เฮ้ย อย่าบอกว่าผมต้องเคลียร์ตรงนี้แล้วเปิด จริงๆด้วย มีอะไรบ้าง ตอนนี้พวกวิ่งหมดยัง ยังไม่หมด เดี๋ยวขอระเบิดไฟก่อนนะ เดี๋ยวขอขอ อุ๊ย เออ ขอเวลาคราฟก่อน โอเคเรียบร้อยระเบิดไฟ จบจบไป นี่เฝ้าหน้าด่านเลยนะ ไม่ไม่ จบจบไป ตายไหม พ่นไฟเนี่ยดีที่สุด มีดมีดมีด มีดมีด เออไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงสินะ ไม่ถึงสินะ ไม่ถึงสิไม่ถึงสิ ไม่ถึงสิ ยังไง ไฟอีกรอบ ไม่ไปไม่ไป ตรงนี้เคลียร์แล้วนะ อ๋อไฟนู้นมันมาไม่ได้เว้ย คือยังไงก็ต้องไปสู้ใช่ปะ ขอรูทก่อนรูท เออ ไฟเยอะเว้ย หลังเข้าไหมหลังเข้าไหมกด เอ้ยเปิดแล้ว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  เอ้ยเราเน้นสมองไม่ใช้กำลัง แต่ ตายเพราะกำลังมาหลายทีแล้วนะ เปิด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  อือหลอดเว้ย โอ้ย Bomber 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 ไม่เอาโอ้โห Bomber เอื้อ แล้วตีผมทำไม ตีผมทำไม อีกรอบหนึ่งเลย ไม่ไม่ไม่ มาขัดขวาง ตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีมาจาก อุ้ยอุ้ยตรงไหนอะ อุ้ย ไม่ใช่แล้ว โอ้โห หลอกกันนี่หว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา โอ้โห เอาไงกับมันดีวะ ยิงมายิงกลับไม่โกงเว้ย จบไป โอ้ยทางมันลึกลับซับซ้อนจังวะ เอา เออถึงสักทีโอ้ มีอะไรเปิดอีกไหม ไปทางไหนเนี่ย โอ้ย กว่าจะผ่านไปได้ ทางทำไมมันลึกลับซับซ้อนแบบนี้
Hey, friend.
โอ
Sorry, but uh, <laughs> I had no choice.
้
Rais has me by the balls.
อะไรนะ
What? What did you do?
What I had to. What can I say? The world is an unforgiving place.
โอ้หักหลังเราเหรอวะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะผมต้องไปเจออะไรอะ ไอฮาซาน แกล้งเรา มันหลอกเราให้มาติดกับแน่นอนเลย ขายกูเหรอโอ้ยยิงจังเลย ไม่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  ในน้ำมันก็เอา ไม่ อุ๊ย เจ็บเจ็บ เจ็บ โอ้หลอดหายใจจะเต็มหลอดหายใจจะเขาเรียกอะไร จะหมดหายใจละ ฮึบก่อน ฮึบฮึบฮึบเคนฮึบฮึบฮึบแล้วลง ทางไหนแล้วคราวนี้ รอดยัง บันไดอยู่นี่เอง ปืนรอเลยปืนรอเลย ผมนี่ถือปืนรอเลยครับ
About time.
ไหนอะ อุ๊ย ถ้าไม่เล็งนี่ไม่โดนนะ เอาก็ถูกอยู่แล้วไม่เล็งก็คือไม่โดน อุ๊ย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 นี่ขนาดเล็งนะเนี่ย
There you are!
ไปแตกแตก เออแตกไป reload ปั๊บ อุ้ย เออยิงล่อยิงล่อ อาการ reload syndrome อยู่ไหนวะ อุ๊ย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  อยู่ปั๊บ ไหนตัวอยู่ไหน ตายไหม เหลือกี่ตัว มาดิ โอ้ มันปืนอันเดียวกันปะ มันก็อันเดียวกันหมดแหละ เก็บไปก่อน แล้วไงต่อ ทางนี้นะ มีลูกศรด้วย บันไดเหรอ ไปไป อ้าวอ้าวมึนมึนหัวเลยคราวนี้ เฮ้ย ถึงหรือยัง น่าจะถึงแล้ว อ๋อ ได้กระเป๋า ได้อะไร กาแฟสารเคมีเหรอ เฮ้ย ผมว่าผมน่าจะ อุ๊ย เฮ้ ย
Shit, where are they?
บ้าเอ้ย
How long are we supposed to wait for them?
As long as it takes. Relax. You got something better to do? Enjoy the peace and quiet.
ถ้าเรายิงสามตัวเหรอ ต้องยิงอ่ะ เออ ทำไม skill เทพเว้ย
Brecken, do you copy? Crane here.
What's going on, mate?
Tell everyone to stay away from the Saviors. They sold me out to Rais. I barely made it out alive.
Shit. I hope you're okay. Be sure to contact Troy when you get to Sector Zero. She's the only friendly face you have over there.
ทรอย เหรอ
Got it, will do. Keep
โอ้ย โอ้โห เฮ้ย เมืองสวยว่ะ อันนี้เรามาสู่เมืองใหม่แล้วนะ โห
Okay, here goes nothing. Jade, it's Crane. Do you copy? Jade, it's Crane. Can you hear me?
นายได้ยินฉันไหมเดี๋ยวแปลไทย
Damn it.
มันต้อง เธอได้ยินฉันไหม
All right. It's time for some local talent. Troy, this is Crane. Do you copy?
Crane? It's great to hear from you. What can I help you with?
Yeah, I'm in your neck of the woods now, and I'd love to put our heads together.
เออ
Where can I find you?
You're here? In the Zero? Fantastic! Have you seen a pair of towers, one taller than the other, with scaffolding around them?
หอคอยคู่
We call that our loft. Head that way and we'll be waiting.
เอาละครับ ตอนนี้ผมเขาเรียกว่า
Doctor Camden, do you copy?
อ้าว
Crane here. Camden, can you hear me?
ไม่ อธิบายอีกแล้ว
Crane? Yes, yes, I hear you. What's going on?
I'm in Sector Zero. Is Jade with you?
No, she hasn't been able to reach me yet. And even if she does manage to get here, it won't be easy getting in. I had to barricade myself inside because of Rais and his thugs.
อ๋อ
You okay?
Trapped inside my lab, but safe. You coming my way?
Not yet, Doctor. First I have to find Jade and recover Zere's research.
Okay, I'll sit tight then. Not like there's anywhere for me to go. Be careful out there, Crane.
โอเค ไม่มีใครโทรมาแล้วเนาะ ก็คือตอนนี้เราต้องไปหาทอยนะครับ ที่หอคอยคู่ตรงนี้ เพื่อให้เขาช่วยตามหาเจดให้นะครับผม เดี๋ยวยังไงตอนนี้เราอยู่กับเมืองใหม่แล้วครับ เดี๋ยว part นี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง TheNumber nine Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน part หน้าครับผม